มื่อกี้ นะคะก็สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3วันนี้เราก็มาเรียนผ่านช่องทาง Zoom โปรแกรม Zoom นะคะในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้ ตอนนี้เห็นไหมคะ ยังไม่มา
เห็นค่ะ
เห็นหรือยังคะ
เห็นค่ะ
เห็นแล้วนะคะ
นะครับเห็นค่ะ
ขอเปิดหน้าสไลด์ใหญ่เลยเนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้เป็นการฟังเรื่องนอกเมืองในกรุงกับคุณครูพรจันทร์
เห็น
ปรุงปลื้มนะคะนักเรียนตอนนี้ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนภาษาพาทีไว้เลยค่ะ ในเรื่องนอกเมืองในกรุงนี้อยู่ในบทที่เท่าไหร่คะเด็กๆเปิดรอไว้เลยค่ะ ขึ้นบทใหม่แล้วนะคะนอกเมืองในกรุงเป็นบทที่10แล้วนะคะหน้า123ค่ะเด็กๆเปิดหนังสือเรียนภาษาพาทีหน้า123เลยค่ะพร้อมแล้วนะคะ ทักษะการฟังเราจะมาฝึกทักษะการฟังการฟังลูกต้องมีสมาธิเพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อให้ทุกคนได้ตั้งใจฟังครูอ่านซึ่งครูจะอ่านออกเสียงการเว้นวรรคลูกต้องสังเกตนะคะแล้วก็ในการฟังลูกจะต้องจับประเด็นสำคัญของเรื่องให้ได้นะคะว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรทำไมนะคะ
เปิดแล้วค่ะ
พร้อมไหมคะ ตอนนี้หากพร้อมแล้วให้นักเรียนปิดเสียงทุกคนค่ะ ปิดเสียงทุกคนค่ะลูกนะคะเพื่อทุกคนจะได้ฟังครูนะคะ ก่อนที่จะมาเรียนนะคะเราก็มา ฟังบทร้อยกรองกันก่อนนะคะตั้งใจฟังค่ะ บทนี้มีข้อคิด ลานตัวนิดตามอามา เข้า ยุ่งนักหนาเห็นรถรามากล้นหลามคำเรียกคนพืชสัตว์ สิ่งของจัด เป็นคำนาม คำขยายช่วยเพิ่มความน่าสนใจ ให้เพิ่มพูน ตั้งใจฟังค่ะ เวลาใครพูดถึงไก่แจ้ว่าเป็นเด็กบ้านนอกไก่แจ้จะยอมรับและไม่โกรธเลยยอมรับเพราะ บ้านของไก่แจ้อยู่ต่างจังหวัด เป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ไกลจากตัวเมืองมาก ไก่แจ้อยู่กับพ่อแม่ตาและยายบริเวณบ้านของ
คุณแมวคะสวัสดีค่ะ
ไก่แจ้มีพื้นที่กว้างพอพ้นจากตัวบ้านจะเป็นพื้นที่สวน มีทั้งผลไม้และพืชผักสวนครัว ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ของยาย ขึ้นชื่อว่าหวานอร่อย พอถึงหน้ามะม่วง ตากับพ่อ ช่วยกันสอยลงมาแจกบ้านโน้นบ้านนี้ คนที่ได้รับแจก บางทีก็ทำข้าวเหนียวมูนมาให้ หมู่บ้านของไก่แจ้ไม่มีรั้วเป็นกำแพง แต่จะเป็นรั้วกินได้ คือ ปลูกต้นกระถินเป็นแนวไว้ พืชผัก สวนครัว ทั้งพริก โหระพา กะเพรา ดอกแค ขี้เหล็ก เพื่อนบ้านคนไหนอยากกินก็มาขอได้ เก็บไปแล้วทำอาหารแบ่งปันกันไป แบ่งปันกันมา ไก่แจ้จึงเรียกผลไม้และพืชผักพวกนี้ว่าอาหารมิตรภาพ ไก่แจ้ตื่นนอนประมาณ6 โมงเช้า แล้วรีบมาช่วยพ่อให้อาหารไก่ เก็บไข่ส่วนหนึ่งไว้เป็นอาหาร ที่เหลือนำไปขายที่ตลาด พอเป็นค่ากับข้าวอย่างที่แม่บอก เสร็จแล้วก็ช่วยเอาข้าวให้เจ้ามอมหมาแสนรัก หลังจากนั้นก็อาบน้ำกินข้าว แต่งตัวไปโรงเรียน ซึ่งอยู่ในวัดท้ายหมู่บ้าน ไก่แจ้กับเพื่อนๆกลุ่มใหญ่ ชอบเดินไปโรงเรียน เดินกันเต็มถนน ซึ่งไม่ค่อยมีรถผ่าน เดินไปคุยไปไม่ต้องรีบร้อน แต่ทุกคนกระฉับกระเฉง พร้อมที่จะเรียน อากาศเย็นสบายและปลอดโปร่งอย่างนี้ เด็กๆรู้สึกสดชื่นและหายใจได้เต็มปอด อาหารกลางวันก็สุดแสนอร่อย เพราะไก่แจ้และเพื่อนๆวางกับข้าวของตนไว้เป็นกองกลาง นั่งล้อมวงกินข้าวด้วยกัน ได้กินอาหารที่มีรสชาติแตกต่างกันไป หลังเลิกเรียน เด็กๆจะเล่นกันที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียน ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย บ้างก็เตะฟุตบอล บ้างก็เล่นตีจับ วิ่งแข่ง กระโดดเชือก เด็กๆออกกำลังกาย เพื่อให้สุขภาพดี ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง ไก่แจ้เลยหัวแข็ง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ง่ายๆ แล้วจู่ๆวันหนึ่งพ่อมาบอกว่าช่วงปิดเรียนภาคปลาย
ครูอยู่ไหน
จะส่งไก่แจ้ไปอยู่กับอาหนอดที่กรุงเทพมหานคร นักเรียนสังเกตคำว่ากรุงเทพมหานครนะคะ
44
เวลาเขียนกรุงเทพแล้วก็เครื่องหมายพยานน้อย แต่ถ้าเราอ่านนะคะ เราจะต้องอ่านคำนี้เต็มๆเลยค่ะว่า กรุงเทพมหานคร
อืม
ไปเรียนเสริมทักษะวิชาศิลปะและคอมพิวเตอร์ ถูกใจไก่แจ้มาก เพราะอาหนอดกับไก่แจ้เป็นคู่อาหลานที่รักกันมากที่สุด ไก่แจ้คงไปบ้านอาหนอดไม่ถูกแน่ ถ้าพ่อไม่พาไปส่ง บ้านของอาอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทุกบ้านแทบไม่มีบริเวณ มีกำแพงและประตูรั้วเหล็กปิดกั้น ต่างคนต่างอยู่ ต้นไม้ใหญ่ๆ มีให้เห็นบ้าง แต่เป็นพวกต้นไม้สวยงาม มากกว่าพวกอาหารมิตรภาพอย่างที่บ้านไก่แจ้ ไก่แจ้ต้องตื่นตั้งแต่ 5:30 อาหนอดบอกให้รีบแต่งตัว กินข้าว แล้วรีบออกจากบ้าน ถ้าช้ารถจะติด เพราะอาจะต้องจอดรถไว้ที่ทำงานก่อน แล้วจึงพาไก่แจ้ไปส่งที่โรงเรียน ไก่แจ้อย่างเงอะงะทำอะไรไม่ถูก ในช่วงเวลาอย่างนี้ ตอนอยู่ที่บ้าน ไก่แจ้ยังให้ข้าวไก่และเล่นกับเจ้ามอมอยู่เลย อาหนอดขับรถออกจากบ้านช้าไป 15 นาที เพราะไก่แจ้กินข้าวไม่ค่อยจะลง แถมยังหยิบอุปกรณ์การเรียนไม่ครบ ต้องไปหยิบหลายรอบ พอโผล่ออกจากหมู่บ้านจะเข้าถนนใหญ่ โอ้โห รถติดกันจนมองไม่เห็นพื้นถนน
ลูกกำลังทำแต่พี่นุ่นโทรมาลูกเขียนบอกกูก่อน
อาหนอดเปิดไฟเลี้ยวขอทางเข้าถนนอยู่นาน กว่าจะมีคนขับรถใจดียอมเปิดทางให้ขับแทรกเข้าไป
ไปสิ
ทุกคนดูเหมือนรีบร้อนเพื่อจะไปให้ถึงจุดหมายกันทั้งนั้น
มาไล่
กว่าจะถึงที่ทำงานของอา ไก่แจ้หลับทับไปแล้ว มารู้ตัวตอนถูกปลุกให้ลงจากรถ อาบอกว่าเราจะไปต่อกันทางรถไฟฟ้าใต้ดิน ไก่แจ้ตื่นเต้น เพราะฝันอยากนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมานานแล้ว สองอาหลานเดินไปสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินที่อยู่ไม่ไกลนัก ไก่แจ้มัวแต่ดูร้านขายของสารพัดจนเพลินไม่ได้ระวังตัวว่าจะต้องหลบผู้คนที่เดินสวนไปมาจึงถูกชนเซหลายครั้ง สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินต้องลงไปลึกมาก ลงทั้งบันไดเลื่อน บันไดธรรมดา ต้องซื้อเหรียญเป็นค่าโดยสารตามระยะทางที่ไป แล้วนำเหรียญมาแตะตรงจุดที่กำหนด เพื่อให้ประตูทางที่จะไปขึ้นรถเปิด ถ้าเดินช้าจะถูกประตูหนีบตัวเอา ทุกอย่างดูเร่งรีบ ผู้คนเต็มไปหมด อาหนอดจับมือไก่แจ้ไว้แน่น คงกลัวหลานหลงทาง ในรถไฟฟ้าใต้ดินมีที่นั่งจำกัด หลายคนต้องยืน ไก่แจ้ต้องกอดเอวอาหนอดไว้แน่น เพราะกลัวหกล้ม
ทำด้วยนะ
และรู้สึกอึดอัดเหมือนไม่มีอากาศหายใจ รถวิ่งเร็วมาก สองข้างทางมืดไปหมด ผู้โดยสารโยกไปโยกมา พอถึงที่หมายเราต้องรีบออกจากรถ หยอดเหรียญโดยสารคืนใส่ตู้ เพื่อให้ประตูทางออกเปิด แล้วรีบเดินขึ้นไปชั้นบนของสถานี แจ้เป็นอะไรไป ไม่สบายหรือเปล่า หน้าซีดเป็นไก่ต้มเชียว อาหนอดถาม เมื่อเห็นไก่แจ้หน้าซีด เดินอย่างไม่มีแรง ที่สถานีไม่มีที่ให้นั่งพัก ไก่แจ้เลยต้องยืนพักสักครู่ ไม่อยากบอกให้ใครรู้ว่าเมารถและเมาคน อาหนอดพาไก่แจ้ไปส่งที่ห้องเรียน ให้เงินไว้เป็นค่าอาหารกลางวัน และนัดหมายพบกันตอนโรงเรียนเลิกแล้ว จากนั้นอาหนอดก็กลับไปที่ทำงาน ไก่แจ้เริ่มรู้จักเพื่อน 2-3 คน ยังไม่ได้คุยอะไรกันมาก เพราะไม่อยากคุยระหว่างเรียน ตอนพักกลางวันคงจะได้คุยกันมากกว่านี้ อาหารกลางวันต่างคนต่างซื้อ ต่างรับประทาน ไม่เหมือนเพื่อนที่บ้านไก่แจ้ เวลาคุยเขาก็คุยกันเรื่องเกม โทรศัพท์มือถือ ดาราละครโทรทัศน์ ไก่แจ้ไม่รู้เรื่อง เลยนั่งฟังเฉยๆ ได้แต่คิดว่าคงต้องไปหาความรู้จากอาหนอดก็แล้วกัน พอโรงเรียนเลิกก็เดินทางกลับแบบเดิมเหมือนที่มาตอนเช้ากว่าจะถึงบ้านเกือบทุ่มไก่แจ้หิวจนตาลายโชคดีที่ย่าทำกับข้าวไว้คอยท่าแล้วกินข้าวเสร็จอาบน้ำเข้านอนทันที ไม่ได้ยินคำถามที่ย่าถามว่า ตกลงจะมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพมหานครไหมลูกมาอยู่กับย่าเลยนะ ถ้าเพื่อนๆเป็นไก่แจ้จะตอบว่าอย่างไรอยู่ที่ไหนดีกว่ากัน เป็นไงคะเด็กๆเราได้ฟังในเรื่องนอกเมืองในกรุงไปแล้วนะคะ มีความแตกต่างกันใช่ไหมคะระหว่างชีวิต นอกเมืองหรือในชนบทหรือต่างจังหวัดกับในกรุงนะคะหรือเมืองหลวงหรือกรุงเทพมหานครใครเคยไปกรุงเทพมหานครบ้างคะ มีไหมคะ เป็นยังไง
หูค่ะ
บรรยากาศเหมือนกับพังงาบ้านเราไหมดูก่อน
รู้ค่ะ
ตื่นนอนเราต้องตื่นแต่
ไม่เหมือน
เราอยู่ที่บ้านเราเราตื่นไม่ต้องเช้ามากใช่ไหมคะ แต่ถ้าไปกรุงเทพเราต้องตื่นแต่เช้าหากเราไปเรียนกรุงเทพถ้าตื่นสายเราก็จะไปโรงเรียนไม่ทันเพราะรถติด การมาโรงเรียนเหมือนกันเป็นยังไงคะ อยู่ที่นี่สบายอากาศสดชื่นใช่ไหมคะแต่กรุงเทพเป็นยังไงคะรถมากมายมีควัน
บิกาซี
จากท่อไอเสีย
ซีนี
ใช่ไหมคะ
ซีนีมัน ใช่
เวลาเราอยู่บ้านเราเฮ้ยเสียงใครเอ่ยเวลาเราอยู่บ้านเราเป็นยังไงลูกถ้าคนที่อยู่บ้านใกล้ๆก็สามารถเดินมาโรงเรียนได้ใช่ไหมคะ
ซีดีมัน ได้
แล้วก็ ถ้าหน่อยก็อาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถยนต์แต่กรุงเทพเขามีการสื่อสารนอกจาก รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานแล้วเขาก็จะมีรถไฟฟ้า ซึ่งรถไฟฟ้าในกรุงเทพก็จะมีแบบรถไฟฟ้าแบบลอยฟ้ากับรถไฟฟ้าใต้ดินใครเคยนั่งบ้างเอ่ย
วันหน้า
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเดี๋ยวต่อไปต้องหาโอกาสไปนะคะแต่สำหรับคนที่เคยนั่งนะคะเป็นยังไงเวลาเราจะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเราต้องใช้เงินของเราลูกไปซื้อตั๋ว
น้ำน้ำ น้ำ
ของเขาไม่ได้เป็นตั๋วกระดาษนะลูกเราจะแลกมาเป็นคล้ายกับเป็นเหรียญแต่เป็นเหรียญพลาสติกนะคะเราก็เข้าไปในช่องหยอดเหรียญเข้าไปพอหยอดเหรียญปุ๊บประตูก็จะเปิดเราก็เข้าไปเข้าแถวแล้วก็รอรถไฟฟ้ามาพอรถไฟฟ้ามาเราก็ขึ้นไปอยู่บนรถไฟฟ้านะคะลูกบนรถไฟฟ้าเก้าอี้นั่งมีน้อยนะคะได้นั่งนิดเดียวที่เหลือก็ต้องยืนนะคะแล้วรถวิ่งเร็วมากแต่พอรถไฟฟ้าใต้ดินพอรถเริ่ม
หนูไม่เคยนะ น้
น้
แล่นนะคะรถไฟเริ่มแล่นมันอยู่ใต้ดินเนี่ยลูกมันจะมืดไปหมดเลยนะคะแต่ว่าในรถเขาก็จะเปิดไฟเอาไว้นะคะแล้วก็พอถึงสถานีแต่ละสถานีเขาก็จะเปิดให้คนลงแล้วก็เปิดให้คนเข้านะคะ สำหรับครูนะคะหากครูเป็นไก่แจ้ ครูชอบอยู่ต่างจังหวัดมากกว่า เพราะว่าหนึ่งครูไม่ต้องตื่นแต่เช้านะคะ มีเวลากลับจากโรงเรียนได้ออกกำลังกายบ้าง ได้กินอาหารอร่อยๆซึ่งเก็บมาจากรั้วข้างบ้าน แต่ถ้าอยู่จากกรุงเทพนะคะลูก ต้องตื่นแต่เช้า อะไรเร่งรีบไปหมดเลย เมื่อไหร่ที่ออกจากบ้าน หมายถึงเราต้องจ่ายเงิน ทุกอย่างเพราะว่าข้างบ้านก็ไม่มีผักที่จะไปเก็บกินนะคะ แล้วก็คนข้างบ้านก็แทบไม่รู้จักกันเลย เพราะว่าเขาตื่นแต่เช้า ทุกคนก็ต่างออกไปทำงาน กว่าจะมาถึงบ้านก็มืดค่ำเขาไม่ค่อยคุยกัน ไม่เหมือนบ้านเราเป็นยังไงคะ รู้จักกันหมดไหมคะบ้านใกล้ๆกัน รู้จักบางทีแม่ก็ทำแกงไปให้คนข้าง
รู้จักหมดเลย
ค่ะ
บ้านด้วยใช่ไหมคะ แล้วแต่นักเรียนนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนล่ะ
ป้าเนี่ย
นักเรียนชอบอยู่ที่ไหน ครูบอกแล้วว่า การแสดงความ
บัง
อะไร
คิด ทุกคนมีสิทธิ์เลือกที่จะคิด
ก็หนูที่
นะคะ บางคนอาจจะชอบอยู่กรุงเทพบางคนอาจจะชอบอยู่ต่างจังหวัด
เดี๋ยวมันขึ้นมาดีเต้นแหละ
ถูกทั้งสองคนเลยค่ะ
เชิญหง
เพียงแต่เราจะหาเหตุผลมาประกอบอย่างไรนะคะ อยู่กรุงเทพมีเหตุผลอะไรที่ชอบอยู่กรุงเทพ อาจจะเพราะว่ามีความทันสมัยใช่ไหมคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ไปเรียนหนังสือนั่นคือเหตุ
ในตรงนี้ของการมันมีโขดมีฟุตเลย
นะคะ เหรอที่ใครเขียนอะไรมาอ้าวมองไม่เห็นเลยใครเขียนอะไรคะลบออกเร็ว ตรงนี้นะคะประเดี๋ยวคุณครูจะ
ไม่
ถ่ายให้อีกครั้งหนึ่งเขียนคำให้ตรงกับความหมายนะคะอ้าวลองมาดูก่อนเปิดภาษาพาทีในหน้า130เลยค่ะ
โอ้ย
ทุกคนเปิดหน้า130เดี๋ยวเรามาช่วยกันหาความหมายนะคะ ข้อที่หนึ่งสิ่งที่กันไว้เป็นของส่วนรวมเอ๊ะข้อนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ใครหาความหมายเจอแล้ว
กลาง
ใครเขียนอะไรเยอะเนี่ย
กองกลางครับ
ตรงกลางค่ะ
กองกลาง
ตรงกลาง
กอง
กอง
ค่ะ
กลางกองกลางต่อ
กลาง
สถานีรถไฟ
ไป
ภาษา
ค่ะ
ความหมายหมายถึงหัวแข็งทนทานไม่ใครเจ็บป่วยหมายถึงอะไรเอ่ยคำนี้หมายถึง
คุณแม่แต่คุณแม่มีโอ
หัว
เงาะ
อะไรคะ
แข็งค่ะ
แงะ
หัวแข็ง
เงาะงะ
ต่อไปความหมายหมายถึงร
รสชาติค่ะ
สชาติต่อไปให้ด้วยความเต็มใจ ให้ด้วยความเต็มใจ คือคำว่าอะไรเนาะ ให้ไปด้วยความเต็มใจ มีไหมคำนี้ เดี๋ยวลองหาดูนะคะ ไม่เป็นไรลองหาดู ลองมันจะมีคำที่อยู่ในหนังสือที่เราอ่านนี่แหละต่อไปชื่อจังหวัดในเรื่องนะคะอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน
กรุงเทพค่ะ
ไม่ใช่ในเรื่องขึ้นต้นด้วยกอไก่แต่ไม่ใช่กรุงเทพเป็นจังหวัดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะอยู่ทางภาคอีสานบอกใบคำนี้คือจังหวัดกาฬสินธุ์เก่งมากต่อไปข้อ6ค่ะ
กาฬสินธุ์ แล้ว
การนำน้ำกะทิผสมน้ำตาลทรายและเกลือเข้ากับข้าวเหนียวที่นึ่งเราเรียกว่าอะไรเอ่ยอาหารชนิดนี้
มะม่วงน้ำดอกค่ะ
เหนียวปู
ไม่ใช่มะม่วงน้ำดอกไม้เขาเรียกข้าวเหนียวมูน ต่อไปวิธีนับเวลาตามประเพณีเดี๋ยวลองหาดูนะคะคำนี้มันจะอยู่ใน บทเรียนต่อไปข้อที่8ที่พักหรือที่ทำการของรถไฟฟ้าเราเรียกว่าอะไรคะ
สถานีรถไฟฟ้า
สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟฟ้าเยี่ยมมากเดี๋ยวหน้านี้เดี๋ยวคุณจะถ่ายไว้ให้ใหม่
สถานี สถานีรถไฟ ฟ้าค่ะ
แล้วลูกใครขยันอันนี้ไม่บังคับนะใครขยันก็ลอกทำลงไปในสมุดแต่ใครบอกว่าวันนี้เหนื่อยแล้วตรงนี้ไม่ต้องทำนะคะแต่สิ่งที่ลูกต้องทำคือตรงนี้ค่ะภาระงานของเราในวันนี้ที่ทุกคนต้องทำลูกเปิดทักษะภาษา
ไปแล้วครับ โอ้ครับบอกให้ ลุกให้หน่อย
หน้า 98 ถึงหน้า 100
มันจะแค อะไรปหน้าจอไปกินบนหน้าจอเนี่ย
คะ ใครเล่นหน้าจอไม่ดีเลยนะคะให้ทำข้อ1ถึงข้อ4นะคะ ต่อไปไม่เอานะคะคนที่มาที่เปิดหน้าจอแบบนี้
9 8 นั่น100ข้อ 1ถึงข้อ 4
ก็ ลองเปิดดูซิลองเปิดดูซิเปิดทักษะภาษาหน้า98ถึง100ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะได้อธิบายให้ก่อน ในหน้า98ข้อที่1ถามว่าทำไมไก่แจ้จึงยอมรับและไม่โกรธเลยเมื่อมีคนพูดถึงไก่แจ้ ว่าเป็นเด็กบ้านนอกถ้านักเรียนเป็นไก่แจ้จะรู้สึกเช่นนี้หรือไม่เพราะเหตุใดข้อนี้มีกี่คำถามตอบคุณครูก่อนข้อนี้
สองคำถาม
2เหรอจ๊ะลูก3 คำถามเวลาตอบน้องต้องตอบให้ครบนะคะ
สาม
อนุญาตให้เขียนครึ่งบรรทัดถามก่อนถ้านักเรียนเป็นไก่แจ้เวลาเขาบอกว่านักเรียนเป็นเด็กบ้านนอกนักเรียนรู้สึกเช่นนี้หรือไม่ โกรธไหม โกรธหรือว่ายอมรับ
ไม่โกรธค่ะ
ไม่โกรธยอมรับใช่ไหมคะข้อที่
ไม่โกรธ
ค่ะ
1ใช่ไหมคะข้อนี้ขอโทษเมื่อกี้นิชาตอบถูกแล้วมี2คำถาม ไม่โกรธเพราะอะไร เวลาเราตอบว่า
ไม่โกรธเพราะอยู่ว่าไม่เก่ง
เพราะอะไรคะเราไม่โกรธเราต้องให้เหตุผลด้วยทำไมเราถึงไม่โกรธ
เพราะว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกจริงๆค่ะ
เพราะ
อ๋อเพราะว่าบ้านของเราอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะเราต้องยอมรับเก่งมากค่ะข้อที่2อาหารมิตรภาพจากเรื่องที่อ่านหมายถึงอะไรเอ่ย
เปียกเลย
หมายถึง ผักสวนครัว
อาหารมิตร โอ้นี่ใครเนี่ยแย่จังเลยนี่ไม่น่ารักเลยที่มาหน้าจอแบบนี้นะคะ อาหารมิตรภาพจากเรื่องที่อ่านคืออะไรคะลูก
คนนี้
คืออาหารที่ทำจาก
หนี
ผักผลไม้
นี่คนที่เลย
ที่อยู่ข้างรั้วใช่ไหมคะเอามาทำอาหารแล้วก็ทำเสร็จก็แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านใช่ไหมคะเราไก่แจ้ก็เลยเรียกว่าอาหารมิตรภาพคำตอบข้อนี้จะอยู่ในภาษาพาที
พอ ยังไม่ แล้ว
หน้า หน้าอะไรเนาะ หน้า124ค่ะคำตอบมีอยู่นะคะต่อไปข้อที่3สิ่งที่ไก่แจ้ปฏิบัติในตอนเช้าในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัวคืออะไรไก่แจ้เขาทำอะไรคะเมื่อกี้ ตอนเช้าตอนนี้เขาอยู่บ้านนอก
ให้อาหารไก่ค่ะ
ให้อาหารไก่แล้วก็ทำอะไรคะเล่นกับใคร
เล่นกับเจ้ามอม
เล่นกับเจ้ามอมให้ลูกวาดภาพนะคะตามจินตนาการของลูกแล้วก็ระบายสีแล้วก็เขียนบรรยาย ไก่แจ้เล่นกับไก่แจ้ให้อาหารไก่ทุกเช้าและเล่นกับเจ้ามอมอย่างนี้ก็ได้นะคะต่อไปข้อที่4วาดภาพการเล่นของเด็กๆที่สนามหญ้า หน้าโรงเรียนนึกถึงเวลานักเรียนอยู่โรงเรียนนักเรียนทำอะไรบ้างอย่างเช่นบางคนทำอะไรเอ่ยเล่นอะไร คนเล่นหมากเก็บลูกก็วาดภาพไปแล้วก็เขียนบอกคุณครูด้วยว่าหมากเก็บบางคนเล่นกระโดดยางก็เขียนว่ากระโดดยางซึ่งในข้อที่4นะคะมันจะล้ำไปหน้า100 ด้วยนะคะ
ได้แบบหน้าหมา
เล่นดีดลูกแก้ววิ่งไล่จับก็ได้หรือไปปีนป่ายที่สนามหญ้าหน้าตึกเราก็ได้ใช่ไหมคะเครื่องเล่นแล้วประโยชน์ของการเล่นคืออะไร ไหนลองตอบคุณครูสิ
ทำให้เราแข็งแรง
อ๋อทำให้เราแข็งแรงนอกจากแข็งแรงแล้วเป็นยังไงเราสนุกไหมคะ
แหว พ่อข้างหลัง
สนุกด้วยนักเรียนเขียนมาได้เลยอ้าวเดี๋ยวขอ stop share สนุกไหมคะวันนี้ พอจะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะคะงั้นถ้าเข้าใจเดี๋ยวครูก็จะขอจบการเรียนสำหรับวันนี้ไว้ก่อนนะคะแล้วอีกสักครู่คุณครูจะถ่ายหน้าที่มีปัญหาไปให้ ครูบอกแล้วหน้านั้นใครอยากจะทำนะคะครูไม่บังคับแต่ในทักษะภาษาลูกต้องทำทุกคนคนไหนขยันอยากมีความรู้เยอะๆลูกก็ทำนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าพรุ่งนี้
หนูทำแน่นอน
ลูกอยากจะเรียนแบบนี้หรือเปล่า ในทุกๆวัน
อยากค่ะ
อยากเจอแบบนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวครูหาเวลาก่อนแล้วเราจะมานัดเจอพร้อมกันแล้วก็อาจจะมีการส่งคลิปให้ดูด้วยเพื่อเป็นการทบทวนนะคะโอเคค่ะให้ลูกเตรียมตัวทำงานของครูให้เรียบร้อยและประเดี๋ยวบ่ายโมงนะคะลูกก็ต้องเข้า Zoom ของคุณครูปุ้มและก็
แนน
บ่ายสองก็ของครูเอิญนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ออกเลยนะคะ
ไปค่ะ